ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมฟังที่เคารพวันนี้เรา สายนิดนึงนะเจ็ดโมงกว่าแล้ว เราจะไป รด สวน ตามหน้าที่ของ ลูกน้องกันนะ <laughs> หลังบ้านเป็นคนปลูกต้นไม้เนาะเราเป็นคนทำสะอาด แล้วเขาก็ปลูกดอกไม้ตอนนี้กำลังอยู่ในโซนของการปลูกดอกไม้แต่ หน้าที่เช้านี่รดสวนรดผักเนี่ยเป็นของเราอีกหลังจากเรา ต้มข้าวให้หมาเสร็จก็ดู ข่าวบอลนะ <laughs> เราติดตามบอลมากเลย ก็จะลงมาก็โดนเทศ ยกสองยกนะค่อยมาโอเคนะครับตอนนี้เข้าไปตลาดเราก็ไปรดน้ำกัน เช้ามาเราก็รดน้ำ ดอกไม้ครับเราเป็นคนสวนแล้วตอนนี้ หลังบ้านมีหน้าที่ปลูกนะครับ นี่กระเจี๊ยบโหระพาก็มี นี่ <laughs> หน่อไม้ฝรั่งเรา มันต้นไม่สวยเท่าไหร่นะ ก็ นี่ผักขยงเนาะเราเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้อีสานเราชอบแกงหน่อไม้นะ ทีนี้ดอกไม้เราปลูกริม ริมสระแบบนี้นะครับหลังจากทำความสะอาดแล้ว นี่ขนาด ข้างต้นกันเกลาเราก็ยังมาปลูกเลยนะ <laughs> สองข้างทางนะครับนี่ ก็จะมี เอ่อดอกไม้ ไม่รู้ว่า <laughs> ยังไงล่ะครับ เราเอาความสวยงามไว้ก่อนเนาะ ขนาดริมต้นประดู่แกยังปลูกเลยเรามีหน้าที่รดนะ ทำอะไรก็เรื่องของเขาจินตนาการในการที่จะ เอ่อทำความสวยงามนี่ผู้หญิงอาจจะดีกว่าผู้ชายนะ เราก็สะดวกอย่างหนึ่งนะ เราทำกั้นน้ำแต่เราไม่ได้กั้นนะตอนนี้นี่เราเปิดข้างล่างให้มันทะลุขึ้นไป ตามคลองน้ำเราเนี่ย นี่ตามคลองน้ำไปเลยนะ มันจะได้มีที่เที่ยวไกลๆเนาะนี่ก็ขึ้นมาพอสมควรนะ อ่าส่วนในหนองเราก็ ยังมี พื้นที่กว้างอีกหน่อยน้ำก็ไหลแล้วนะครับตอนนี้เจ็ดโมงแล้วแต่ว่า แผงโซลาร์เซลล์เราเนี่ย เราไม่ได้คือเราติดตั้งแล้วมันก็ มันก็บังบังแดดนะจากต้นไม้นิดนึง ก็ปลาก็โตแล้วนะ ดอกไม้นี่เราปลูกมา ฝั่งนู้นก็ได้เยอะแล้วนะจนถึงนู่นแล้วถึงโรงรถแล้วฝั่งนี้ก็มาถึงนี่ การปรับปรุงนี่วันนี้เนี่ย ผมก็จะเคลียร์ปัญหาตัวนี้ พวกแตงพวกอะไรแกก็ปลูกนะ นี่ข่า นะครับ นี่ผมจะปรับปรุงตัวนี้ให้เสร็จวันนี้เอาปุ้งกีมาด้วยเพื่อที่จะ คือตัวไหนมัน มัน ที่ต่ำแล้วก็หิ้ว หิ้วดินมาจาก คือรถแมคโครเขาทำเขามาวางไว้นะ เราก็จะปรับให้เสมอกันใกล้เคียงกัน อาจจะได้เอาไปฝั่งนู้นก็ได้นะมันมันต่ำนะฝั่งนู้นนะ ก็ <coughs> ส่วนขอบนี่ ใกล้เคียงหมดแล้วนะครับเดินนี้ดินนุ่มนะครับตรงนี้เพราะว่าน้ำมันมา มากแต่ไม่รู้แหละก็อีกหน่อยมัน หนาวมันแล้งจัดนี่มันอาจจะพอใช้ได้เลยนะแต่ปลูกมะกอไม่ได้นะครับดินนุ่มขนาดนี้นี่ เอ่อก็คือ เขาจะรากเน่านะ เอ่อต้นพวกนี้นี่ นี่คืออะโวคาโดเราโตช้ามากนะ เพราะว่าของหลังบ้านสวยมากเลยเขาดูแลได้เนาะเรานี่ ประเภททอดทิ้งนะ <laughs> แต่ตอนนี้นี้ <laughs> อะโวคาโดเราก็มียอดเหมือนกันนะเออออกนี่กันจะโตกว่ากันเยอะวันนี้เราได้ ไอ้นี่มาเราต้องปลูกลึกๆหน่อยนะประมาณนี้ ก็ไม่รู้เขาจะอนุญาตเราหรือเปล่าแหละ เราผมซื้อมาสองอันเขาบอกว่า เตี้ยนะ <laughs> คนอีสานก็ชอบกินนี่มะกอกเพิ่งปลูกมาถึงนี่นะ เมื่อวานนี้หลังบ้านก็โอ้ คลานปลูกนะ ขยันมากเลย <laughs> เกือบรอบแล้วก็ หวังว่าวันนี้เนี่ยน่าจะ ทำให้เสร็จรอบ ถ้าไม่ไปที่บ่อหิน แต่เราก็ ทางนู้นก็มีปัญหาเหมือนกันนะระบบน้ำเราต้องต่อให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จนี่ พอมันแรงมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ของบ้านเราก็อีกสองวันเราถึงจะต่อเอาของหลังบ้านก่อนเนาะของหลังบ้านเขาไม่ได้อยู่ที่ลุ่มเหมือนเราเท่าไหร่ โอเคนะครับเช้าวันนี้นี่ มีความสุขกับสวนนะครับ เอ่อ เอฟ ซี สะดวกผ่านไปผ่านมาแถวอุบลก็มานั่ง กินข้าวที่สวนหย่อมเรานะ <laughs> พอได้คุยกันเล่นๆ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ